สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนต่อในเรื่องของเครื่องกลนะคะ เครื่องกลชนิดที่ 3 ที่เราเรียนในวันนี้ก็คือเรื่องล้อและเพลานะคะสัปดาห์ก่อนเราเรียนเรื่องรอกไปใช่ไหมคุณครูนะคะได้บอกนักเรียนว่าเรื่องรอกเนี่ยจะเป็นเรื่องของการหานะคะหารอกเนี่ยจะค่อนข้างที่จะยากที่สุดแล้วนะคะแต่สำหรับวันนี้เนี่ยเรามาศึกษาเรื่องล้อและเพลากันนะคะ เครื่องกลล้อและเพลานะคะเป็นเครื่องกลที่เขาจะประกอบไปด้วยวัตถุทรงกระบอก2ชนิดนะคะเป็นวัตถุนะคะทรงกระบอก2ชนิดที่ติดกัน และสามารถที่จะหมุนรอบแกนหรือจุดศูนย์กลางของวงกลมร่วมกันเราดูภาพทางซ้ายมือนะคะทรงกระบอกอันใหญ่นะคะทรงกระบอกอันใหญ่ก็คืออันนี้ ทรงกระบอกอันใหญ่ด้านนอกนะคะที่ครูวาดเนาะแล้วก็ระบายสี ตรงนี้นะคะเป็นล้อค่ะ เราจะเรียกตรงนี้ว่าล้อนะคะส่วนทรงกระบอกอันเล็กที่อยู่ด้านในนะลูกนะตรงนี้นะคะอันเล็กเนี่ยค่ะแป๊บหนึ่งนะทรงกระบอกอันเล็กสีเขียวนะคะเราจะเรียกว่าเพลาซึ่งล้อและเพลานะคะก็เราจะพบเห็นในชีวิตประจำวันเช่นล้อรถนะคะพวงมาลัยรถยนต์บันไดรถจักรยานยนต์นะคะหรือลูกบิดประตูไขควงหรือแม้แต่สมอเรือเป็นต้นนะคะซึ่งหลักการทำงานของล้อและเพลาเนี่ยครูก็เอาภาพตัวอย่างมาให้ดูเนาะอันแรกนะคะจะเป็นรัศมีค่ะรัศมีในที่นี้คือเป็นรัศมีของล้อนะลูกนะรัศมีของล้อก็คือเราจะวัดจากจุดกึ่งกลางนะคะจุดกึ่งกลางของเพลานั่นแหละแต่ว่าเป็นขอบวงนอกนะลูกนะเป็นขอบวงนอกตรงบริเวณนี้นะคะจะเป็น R เห็นไหมเนี่ยน่าจะเห็นอยู่เนาะเป็น R ส่วน R ตัวเล็กนะคะเราจะเป็นรัศมีของเพลาก็คือตรงบริเวณนี้ค่ะจุดกึ่งกลางเหมือนกันแต่ว่าเป็นถึงขอบเล็กนะคะถึงขอบเล็กก็จะเป็น R เล็ก R เล็กกับ R ใหญ่นะคะโดยที่ R ใหญ่หรือเป็นรัศมีของล้อเนี่ยเราจะแทนด้วยแขนของแรงค่ะลูก เขาจะเป็นแขนของแรง E นะคะก็คือแรงพยายาม นั่นเองส่วนรัศมีของเพลาเราจะ แทนด้วยแขนของแรง ต้านนะคะเป็นแรง W ส่วน E ที่เป็นแรงพยายามนะคะ E ใหญ่เป็นแรงพยายามเนาะก็จะเป็นการหมุนนะคะการหมุนของมันก็คือตรงนี้ นะคะการหมุน แรงของ E จะอยู่ตรงนี้แล้วก็แรงต้านนะคะเป็นน้ำหนักของวัตถุที่เราต้องการยกเนาะลูกเนาะ E เป็นส่วนที่เราออกแรงนะคะส่วน W หรือ W เนี่ยคือน้ำหนักนะคะเป็นน้ำหนักที่เราเนี่ยต้องการยก นั่นเองทีนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด4ตัวเนาะเป็นตัวแปร4ตัวที่เราต้องทราบนะคะแล้วก็เราเนี่ยจะต้องสามารถที่จะหาและก็คำนวณได้นั่นเอง E เป็นแรงพยายาม W เป็นแรงต้านเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้เรามาดูการคำนวณนะคะการคำนวณในเรื่องของ ล้อและเพลาอันดับแรกเราจะอาศัยนะคะอาศัยโมเมนต์ เป็นศูนย์กลางหลักการโมเมนต์นะคะเป็นศูนย์กลางอันดับแรก อันนี้ก็ต้องวาดภาพอันนี้ก่อนนะลูกนะแป๊บหนึ่งจุดกึ่งกลางของ เพลา นะคะจุดกึ่งกลางของเพลาโดยที่ ครูจะลากเส้น มองให้มันเป็นเส้นตรงนะลูก ตรงนี้นะคะแล้วก็ บริเวณ ชึบ ครูต้องวาดก่อน มันไม่ตรง ตรงบริเวณนี้นะคะเราจะแทน เนาะ ครูก็จะวาดขึ้น อันนี้นะคะเป็น R ใหญ่ ตรงบริเวณนี้เป็น R เล็ก นะลูกนะส่วนแรงที่ดึงขึ้นกับดึงลงนะคะ เสียงมันก็จะดังนิดนึงนะคะ เพราะว่าครูอัดที่โรงเรียนนะลูกเนาะ E นะคะ แล้วก็ W ทีนี้เขาบอกว่า M ทวนเท่ากับ M ตามใช่ไหม หลักการโมเมนต์ที่เราเรียนไป นะคะ เราอย่าทิ้งนะ เราทิ้งไม่ได้นะลูก M ทวนเท่ากับ M ตามนะคะ โดยที่ เราจะใช้แรงพยายามคูณ R แล้วก็ W คูณ R เล็ก แรงพยายามนะคะ E เป็นแรงพยายามเนาะลูกเนาะ W เป็นแรงต้านลูก อันนี้คือสูตรนะคะ ส่วน ที่มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ MA นะคะ MA ก็คือเป็นการได้เปรียบเชิงกลเนาะ ก็จะใช้ W ส่วน E หรือ R นะคะ ส่วน R ก็ได้ ถ้าเกิดว่า MA มากกว่า 1 เมื่อไหร่ นั่นหมายความว่า ล้อและเพลานี้นะคะ ผ่อนแรง ได้ ต่อไปถ้าสมมุติว่าเราอาศัยนะคะ หลักการของ ล้อและเพลาที่หมุนนะคะ แล้วก็ได้งานต่างกัน เราจะหาจาก E นะคะ คูณ 2 พาย R 2 พาย R เป็นการคูณอะไรลูก 2 พาย R นะคะ 2 พาย R ใหญ่กับ 2 พาย R เล็ก จำไว้ว่าด้าน ซ้ายมือนะคะ จะเป็น R ใหญ่ ซึ่งเป็นรัศมีของล้อ ส่วนด้านขวามือจะเป็น R เล็ก คือรัศมีของเพลานั่นเอง นะคะ หรือจะใช้ E คูณ R ก็ได้ เท่ากับ W คูณ R ก็ได้ นะคะ MA เท่ากันเนาะ มันจะมีได้หลายสูตรนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองมา ดู ว่าในส่วนของ โจทย์เนี่ยมันจะเป็นยังไง เพื่อความเข้าใจนะคะ จริงๆนักเรียนอาจจะยังไม่เข้าใจหรอกเนาะตอนนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราลองดูว่า ถ้าเราทำโจทย์เนี่ยมันจะเป็นยังไง ดูตัวอย่างที่1เขาบอกว่า ล้อและเพลานะคะ ดังรูปเนี่ยเขามีรัศมี 0.5 เมตร และ 0.2 เมตร ตามลำดับ หมายความว่า 0.5 เมตร เป็นของล้อ ถูกไหมลูก และ 0.2 เมตร เป็นของเพลา ถ้าต้องการยกวัตถุหนัก100นิวตันจะต้องใช้แรงเท่าใดและเครื่องกลนี้ได้เปรียบเชิงกลเท่าใดมี2คำตอบที่เราต้องหาคือแรงที่ใช้ก็คือแรงพยายาม E กับ M จุด A จุดซึ่งเป็นการได้เปรียบเชิงกลใช่ไหมคะวัตถุหนัก100นิวตันวัตถุหนัก100นิวตันหมายความว่าอะไรหมายความว่าตัวนี้คือ100เอ้ยไม่ใช่สิ W นะคะขอโทษเป็น W ทีนี้เราก็วาดรูปนะคะวาดรูปครูวาดภาพเสร็จเรียบร้อยละเก่งไหมครูเก่งเนาะวาดภาพเรียบร้อยแล้วนะคะครูก็จะวงกลมให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นทีนี้เนี่ยเขาบอกไว้ว่าในได้ไหมเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวได้เดี๋ยวครูระบายสีให้มันเข้มขึ้นนะคะเราจะได้มองภาพง่ายขึ้นเนาะลูกเนาะอันนี้นะคะเราวาดภาพครูวาดภาพให้เรียบร้อยแล้วแหละตรงนี้เนาะบริเวณนี้จะเป็น R ใหญ่นะคะ 0.5 คือ R ใหญ่ 0.2 คือ R เล็กเขาต้องการหา F หรือ E นั่นแหละอันเดียวกัน P ตัวเดียวกันนะคะส่วน100นิวตันเป็นค่าของ W จากสูตรนะคะวิธีทำก่อนใช่ปะเราก็จะวิธีทำนะคะเราจะยกสูตรมาก่อนเนาะโดยที่เราจะใช้หลักการทำงานนะคะงาน M ทวนเท่ากับ M ตามก็ได้เนาะลูกเนาะ M ทวนเท่ากับ M ตามนะคะหรือจะใช้งานของล้อเท่ากับงานของเพลาก็ได้นะคะก็คือได้ทั้งสองอย่างM ทวนเท่ากับ M ตามก็คือแรง E คูณ R ถูกไหมลูก R ใหญ่แล้วก็แรง W คูณ R เล็กทีนี้เราก็หาแทนค่านะคะเราก็จะสามารถแทนค่าได้แทนค่านะคะแทนค่าก็คือ E เราทราบหรือยังเรายังไม่ทราบถูกไหมก็ติดไว้ก่อน E เท่ากับ R ก็คือ 0.5 นะคะ W คือ100คูณกับ 0.2 ทีเนี้ย มันย้ายข้างมาถูกปะ 0.5 มันทำอะไรอยู่กับ e มันคูณอยู่เราย้ายมาก็ต้องเป็นหารก็จะได้100 คูณ 0.2 หารด้วย 0.5 e ทีเนี้ยครูก็ทำการกดเครื่องคิดเลขด้วยตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้ e เท่ากับ 40 นิวตัน ก็คือเขาจะต้องใช้แรงนะคะใน 40 นิวตันในการยกวัตถุนี้เนาะทีนี้เขาให้หาอะไรอีกลูก อันนี้เราหา e ได้ละ ดังนั้น ใช้แรงค่ะ 40 นิวตันเนาะในการ ยกวัตถุค่ะ ทีนี้ฝั่งที่สองเขาต้องการทราบว่า ค่าการได้เปรียบเชิงกลเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ใช่ไหมคะการได้เปรียบเชิงกล ก็หาได้จากสูตรก่อนนะคะทุกครั้งจะต้องมีจากสูตรก่อนนะลูกไม่งั้นเดี๋ยวเราจะงงว่าเรา มันมีที่มาที่ไปยังไงใช่ไหมMA เท่ากับ W ส่วน F หรือ นะคะหรือ R ส่วน R ใหญ่ส่วน R เล็กก็ได้นะคะเราสามารถที่จะหาได้ ก็ เราหาแบบนี้ก็ได้ลูกแทนค่าเนาะเราก็แทนค่า ก็จะเป็น1 W คือ100ใช่ไหม F ก็คือ E นั่นแหละลูก40เท่ากับ 2.5 ดูนะว่ามันจะได้เท่ากันไหมหรือ อีกอันนึงนะคะหรือ R ส่วน R ใหญ่ส่วน R เล็ก R ใหญ่เท่ากับเท่าไหร่คะ R ใหญ่เท่ากับ 0.5 หารด้วย 0.2 ก็ได้เท่ากับ 2.5 เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นไม่ว่าหนูจะหาจาก F W ส่วน F เนาะหรือหนูหาจาก R ใหญ่ส่วน R เล็กก็จะได้ค่าเท่ากันเลือกเอานะคะ สรุปก่อนสรุปตรงนี้นะลูก MA นะคะคือการได้เปรียบเชิงกลเนาะ การได้เปรียบเชิงกลนะคะ เท่ากับ 2.5 นั่นเอง พอจะทำได้ไหม ก็ วันนี้นะคะก็เป็นเรื่องหลักการทำงานของล้อและเพลาซึ่งค่อนข้างที่จะง่ายอยู่นะคะง่ายอยู่เท่ากับง่ายนะคะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ